สวัสดีสวัสดีจ้ะเช้านี้มีคนให้นี่มานี่ดีให้เป็นนี้ น้ำทับทิมสกัดเข้มข้น ช่วยอะไรกันไม่รู้ อ่านก่อน วิตามิน B12 ช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมอง วิตามินซีช่วยในการกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระและช่วยในการสร้างเนื้อเยื่อคอลลาเจนและเนื้อเยื่อเอ็นกระดูกอ่อน เหมือนกินหมูกระดูกอ่อนว่ะ นี่ ต่อที่บาท นี่เรามาชิมดิขวดอะไรไม่รู้ ของยี่ห้อดอยคำ ดำคอยดอยคำ จังหวัดเชียงใหม่ ควรเขย่าก่อนดื่ม <laughs> ห้ามผวนมีคนบอกห้ามผวน เขย่าก่อนดื่มบริโภควันละ1 ขวด อันนี้มาจากอำเภอฝางเขย่า เขย่าเขย่า เขย่าเขย่าแล้ว มาดื่ม โห กว่าจะเปิดได้เราจะได้กิน โอ้ยแม่เจ้าโอ้ยตายตายตาย คุณคะคุณคะคุณเอาใหม่หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม จะได้กินไหมเนี่ย เปิดได้ไหมเปิดได้ยัง
ยัง ปวดมือไปหมดเลย
คนให้ก็ใจดีแต่คนเปิดไม่มีความสามารถ คนรับไม่มีความสามารถโอ้ยบอกวิธีเปิดมาด้วยไหมเนี่ยพี่น้องเอ้ยอ่ะเดี๋ยวช่วย โอ้ยหน้าเขียวหน้าดำ หน้ากระติกหน้ากระติก ทุบๆแล้วนะไม่ได้นะ อุ้ยได้แล้วอ้าว ได้แล้วนี่ใช้หนังกระติกนะ เราจะชิมแล้วนะ อร่อย รู้สึกมีอนุมูลอิสระในร่างกาย เปรี้ยว เปรี้ยวหวาน อร่อย เอาไปหาซื้อได้นะดอยคำ
ได้เหรอ
เฮ้มีคนถามเปิดได้แล้ว <laughs> สวัสดี มีคนให้ชิมนะมีคนให้ชิมชิมอันนี้เห็ดหลินจือมีวิตามินซีช่วยต้านอนุมูลอิสระเหมือนเดิม มีเห็ดหลินจือน้ำผึ้งมะนาวแล้ววิตามินซีเดี๋ยวชิมนะ
อย่าทำเสียงอย่าทำ
ขม ขมเฮ้ย
รสชาติยังไงไม่บอกไม่ถูก เราต้องบอกว่า
โอ้
พี่ออรสมันดี
ขมเอออันนี้อย่าซื้อนะอย่าซื้ออันนี้นะซื้อทับทิมนะอันนี้อย่าซื้อนะขม แล้วก็มีกลิ่นมะนาวนะ
แต่มันมีประโยชน์นะคะ
มีประโยชน์ขม